สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ แฟนเพจร้านหัวฉีด BKK นะครับ วันนี้ขอระบายหน่อยนะครับ คือเหนื่อยมากครับ กับน้ำมัน B สิบ เหนื่อยแบบว่า คือย้ำนักย้ำหนานะครับ ว่าอย่าใช้น้ำมัน B สิบ ซ่อมหัวฉีดรีโวไปนะ ถอดออกมา สี่ต้นเสียสองต้น โอเค จาก B สิบ แต่เขาก็ใช้ B สิบ มาตลอดนะครับ แต่ B สิบ ช่วงหลังนี่มันค่อนข้างจะแบบโหดมาก ก็ซ่อมไป ซ่อมไปแล้วก็ เขาก็ไปใช้วิ่งลงใต้ได้ดีปกติ ไปเติมน้ำมันที่ใต้โดน B สิบ ทางใต้ครับ ปรากฏว่า รถมีปัญหา ผมซ่อมไปสูบหนึ่งกับสองนะครับ ตอนนี้ก็เป็น พอเอารถกลับมาถึงกรุงเทพได้เนี่ย เอามาหาผมนะครับ ถอดออกมาเป็นสูบสามกับสูบสี่ orifice หรือว่าวาล์ว control ฉีกอีก คือ โอเค ถ้ามันเสียหนึ่งกับสองเนี่ย เราก็รับผิดชอบ แต่ว่าสามกับสี่เนี่ย ลูกค้าเห็นอยู่แล้ว ว่าคราวที่แล้วไม่ได้ซ่อมนะครับ แล้วก็ดูกันด้วย มันเสีย มันเสียอีก แล้วทีเนี้ย ไอเศษสะเก็ดที่มันแตกเนี่ย ผมว่า มันเข้าไปลามปามถึงปั๊มถึง ถึงตัวควบคุมแรงดันในรางอะไรเงี้ย ผมว่ามันตอนนี้ B สิบ มันห่วยแตกมาก ไม่อยากให้เพื่อนๆใช้นะครับ แล้วขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ พารถเคสยากๆมาทุกคัน ทุกคันเลยดีกว่านะครับ ว่าได้ ก็ ยินดีครับ ยินดีรับซ่อม แต่ว่าถ้าเจอเคส เคส เคสต่อเคส เคส by เคสนะครับ ถอดมาเจออะไรซ่อมมันนั้น อย่างคันรีโวตอนนี้ที่ผมเจอ คือแรงดันค้าง ปกติแรงดันเนี่ยครับ ศูนย์ถึง สองแสน เค พี เอ เนี่ยฮะ ก็คือ สองแสน เค พี เอ เนี่ยต้องอยู่ประมาณ สาม สามพัน สี่พัน รอบแล้ว รอบสูงสุดของพวก Common Rail นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยขับแค่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ พันกว่า หนึ่งพันห้าร้อย รอบ พันสองร้อย สามร้อย รอบนะครับ แรงดันอยู่แสนเจ็ด คือเกือบจะพีคแล้ว มันก็เลยเขกปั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 ก แล้ว ลูกค้าก็ทำต่อไม่ไหวนะฮะ ก็เลยแบบ แต่ว่าเราเหนื่อยมากนะครับ เรารับค่าแรงแล้วเราก็ถอด ถอดเปลี่ยน ถอดเปลี่ยน จน จนกระทั่ง โอเค หัวฉีดชุดนี้คิดว่ามีปัญหานะครับ ก็อยากจะทำให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับ ลูกค้าแค่ถามว่า หรือมันจะเป็นปลายซิ่งที่ใส่ไป หรือว่ามันจะเป็น เพราะว่าที่เราซ่อมไปตอนมาไม่เป็น ก็จะอธิบายอย่างนี้ฮะ ผมก็เลยตัดสินใจไปซื้อหัวฉีดมา สองหมื่น กว่าบาท สี่หัว มือสองนะครับ เอามาใส่ เอามาใส่ในรถก็อาการเดิม นะครับ อาการเกิดจากแรงดันค้าง ตัว ควบคุมแรงดันมันเสีย ก็ลูกค้าก็เข้าใจครับ ถอดออกมาลูกค้าเข้าใจก็คือ คือเอาหัวฉีดอีกคันนึงมาใส่เลย คันที่มันวิ่งดีๆเอามาใส่เลย มันก็ยังเป็นอาการเดียวกันอยู่นะฮะ ลูกค้าถามว่า ตอนขับมาทำไมมันไม่เป็น ก็แน่นอนครับ orifice แตกไปสองตัว orifice แตกสองตัวครับ แรงดันมันก็ตก มันก็เลยไม่เป็นนะครับ ก็ขับได้ครับแบบขับแบบคานๆมานะฮะ ก็เลย ก็เลยพอเปลี่ยนเสร็จ ซ่อมเสร็จ แรงดันก็ตกลงไป เออ แรงดันก็ยังยังสูงอยู่นะฮะ ก็เลยตัดสินใจ ด้วยที่ว่าลูกค้า ลูกค้าขอ drop ไปแค่นี้ก่อน ก็เลยต้องเอา orifice ที่มันไม่ดีนะครับ ใส่กลับให้ลูกค้า ลูกค้าโอเค ลูกค้าเข้าใจ ลูกค้าบอกเอาอันนั้นใส่ให้ผมก่อน เพื่อให้ผมขับกลับได้ เครื่องก็สั่น คือเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก ถอดประมาณเป็นสิบรอบเลยครับ จนแบบว่า คือถอดใจแล้วอะขนาดหัวฉีด หัวฉีดอีกคันหนึ่งที่มันดีๆเนี่ยมาใส่มันยังไม่เป็นเลย ก็เหลือแค่ปั๊มกับราง ปั๊มน่าจะตัดออกไปนะครับ ในส่วนของรีโว น่าจะเป็นตัวรางที่เป็นตัวควบคุมแรงดัน เพราะว่าในตัวปั๊มเนี่ยมันมีหน้าที่แค่เปิดและปิดนะฮะ ก็ ฝากด้วยครับ B สิบ B สิบ นะครับ มัน มีสารชะล้างที่โหดเหี้ยมมาก เป็นสารชะล้างที่ชะล้างครับ ชะล้างเลย แล้วก็ ชะล้างแล้วก็เอาไอ้ขี้ฝุ่นหรือเอาไอ้ฝุ่นผง แล้วก็ไปทำลายปั๊ม ไปทำลายหัวฉีดนะครับ มันทำให้หัวฉีด ฉีกขาดนะครับ ชุด control valve ฉีกขาด และไอ้ที่มันฉีกขาดนะครับมันต้องกลับถัง กลับถังเสร็จแล้วมันก็จะลอยขึ้นมาใหม่ ลอยขึ้นมาใหม่ก็อาจจะไปติดขัดที่ตัวควบคุมระบบเชื้อเพลิงทำให้แรงดันมันสูง แรงดันสูงมาก สูงจนกระทั่งที่ว่าขับแค่ สองพัน รอบ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน เนี่ยเหยียบป๊อดตัดเหมือนรถเบิ้ลรอบตัดเลยครับพลาปั๊บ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 โอ้โห ดูแรงดัน สองแสน ลองเหยียบดู ฝากด้วยนะครับ B สิบ ขอร้องเลย เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับ ไม่ต้องไปสลับสลับใช้นะครับ ใช้ B เจ็ด ธรรมดาก็ยังดี ก็ยังยังตู้ๆได้เนี่ย อย่างอันเนี้ย ตอนทำเนี่ย ถอดออกมาดูทุกต้นแล้ว ดีปกติแล้ว ขับไปได้ประมาณไม่ถึงสัปดาห์ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ได้จะโทษ B สิบ ซะทีเดียวนะครับ อาจจะโทษปั๊มที่มันถังสกปรก หรือว่า ถังเราเองสกปรก ก็เป็นได้นะครับ ผมโทรถามพรรคพวกที่เป็นร้านหัวฉีด ร้องกันหมดครับ บอก B สิบ B สิบ ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ หรือว่า คันที่ใช้แล้วรอดมันก็มีรอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่รอดมันหลายบาท บางคันถังเดียวโดนเลยนะฮะ คุยกันในร้านในร้านในร้านหัวฉีดนะครับ มันใช้ไม่ได้จริงๆมีปัญหา ก็ อยากให้เลือกเลือกใช้น้ำมันที่ดีหน่อย ทำไงมันเลี่ยงไม่ได้เพราะว่ารถใช้เยอะ ก็แต่เวลามันเสียครับมันไม่คุ้มเสียนะฮะ B สิบ อนาจใจมากโหดเหี้ยมจริง เหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากๆวันนี้รื้อเป็นสิบสิบรอบเลย รื้อแล้วรื้ออีกก็ยังเป็น จนต้องตัดสินใจทุ่มเงินไป สองหมื่น ไปซื้อมาเปลี่ยนก็ยังเป็น เพราะนั้น เวลา B สิบ นะครับมันไม่ได้เสียแค่หัวฉีดมันไปเสียระบบน้ำมันทั้งหมด ทั้งปั๊มทั้งกรอง ทั้งรางนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าใช้ B สิบ คือ อย่าง Toyota เนี่ยเขาบอกว่าเขารองรับ B สิบ จริงๆตอนนี้ Revo แห่กันมาเลยนะครับไม่ได้แห่มาที่ร้านผมร้านเดียวนะหลายๆร้านที่โทรถามที่คุยกัน B สิบ ทั้งนั้นเลย ฝากไว้ด้วยครับ ไบโอเทน B สิบ เบนเทน สวัสดีครับ